สวัสดีเพื่อนๆ มาต่อกันนะคะ นี่จ้า ต้นฟักทองอ่า ฟักทองไร่เนาะนี่คือยอดอ่อนนะ ที่เคยลงไปแล้วนะคะต้นที่ออกนะคะนี่คือดอกค่ะ นี่คือดอกและลูกมันนะคะนี่นะคะ เห็นไหมสวยนะ นี่คือลูกมันนะคะนี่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  ลูกมันจะเล็กเข้าเอ่อ กำปั้นสองกำนะ แล้วลูกมันจะยาว เนี่ย ทรงลูกมันจะเป็นอย่างนี้เลยอ่ะพอโตมามันจะ โตมาลูกมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะทรงมันนะ นี่เราคือดอกมันนี่มันออกดอกแล้วนะ ออกดอกเป็นลูกแล้วนะคะเขาเรียก ฟักทองไร่นะคะ ลูกเล็กนะคะเท่ากำปั้นสองกำนะ มัดรวมกันนะนี่นะนี่ เป็นหลายลูกอยู่นะ นี่ นี่เห็นไหม นี่นะคะลูกเล็กๆเนาะหนูนู่นนู่นนู่น นู่นก็อีกลูกหนึ่งนะจ๊ะ เขาเรียกฟักทองไร่นะคะ ทางใต้เขาเรียกน้ำเต้าจ้ะ ฟักทองบ้านเราธรรมดาธรรมดาจะเป็นแบนๆ กลมๆใหญ่ๆใช่ไหมอันนี้ลูกมันแค่นี้แหละ แล้วลูกมันจะเท่ากำปั้นเอง นะเนี่ยต้นมัน ที่แม่บอกว่ามันขึ้นเอง แล้วมันก็เนี่ยมันแตกเห็นไหมต้นเดียวนะเนี่ย เม็ดเดียวนะเนี่ย เห็นไหม นี่เม็ดเดียวนะ ดูนี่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  มันจะแตกกิ่งออกมาเป็นทางๆนะนี่ดูเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย ลูกมันเท่ากำปั้น สองกัน กำรวมกันนะ นี่นะ เป็นเยอะเหมือนกันนะนี่นี่ นี่นี่ดูกิ่งนี้ดูกิ่งนี้ดูกิ่งนี้ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยกิ่งเดียวนะ เนี่ย นี่ก็อีกลูกหนึ่งนะจ๊ะ นี่กิ่งเดียวนะคะเพื่อนๆนู่นเห็นไหม นี่ นี่ก็อีกลูกหนึ่งนะคะ โอ้เป็นเยอะนะ นู่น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 ก็เห็นไหม น่ะ นู่นยอดหนึ่งเป็นหลายลูกนะนู่น อันนู้นก็เล็กๆก็เป็นอยู่นะ นะจ๊ะ โอเคนะถ่ายดูแล้วนะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่ตอนลูก ลูกใหญ่ ที่สุกแล้วที่แก่แล้ว ที่กินได้แล้วนะจ๊ะ โอเคนะ อุ้ยแต่กิ่งนี้ยอดนี้เป็นเยอะมากดูดูดู เห็นไหม เนี่ย เป็นเยอะนะ โอเคนะจ๊ะ อุ้ยกิ่งนี้เป็น หนึ่งสองสามสี่ลูก ห้าลูกนะจ๊ะ โอเคนะ นี่ถ่ายให้ดูนะจ๊ะ ดอกมันสวยมากเลยเนาะ โอเคนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูตอน ลูกใหญ่ๆนะคะ โอเคนะคะบ๊ายบายจ้ะ